งั้นคุณก็ชิมสักคำสิ
งั้นอย่าเลยดีกว่า
คุณก็ยังไม่ชอบอยู่ดี
ผมก็ต้องไม่ชอบอยู่แล้ว
งั้นทำไมคุณถึงทำเค้กทุเรียนล่ะ
เพราะคุณชอบยังไงล่ะ ผมได้ยิน หมอจางพูดว่า คุณย้ายมาอยู่แผนกฉุกเฉิน
อืม
ปรับตัวได้ไหม
บอกตามตรงนะฉันไม่ค่อยชินเลย2 วันมานี้ คนไข้ที่ผ่านมือฉันเสียชีวิตไป3 คนแล้ว ยังมีอีกคนนึง เพราะโดนพิษของพาราควอตตอนนี้กำลังนอนอยู่บนเตียงผู้ป่วย ถึงจะเห็นว่าตอนนี้ไม่เป็นไร บางทีพอถึงพรุ่งนี้เที่ยงแล้ว อวัยวะภายในก็จะเริ่มล้มเหลว จากนั้น ก็จะปอดอักเสบปอดแฟบปอดบวม หรือเกิดพังผืดที่ปอด สุดท้าย จะขาดอากาศหายใจตาย ถึงตอนที่ตายคนไข้ ก็ยังมีสติรับรู้อยู่ น่ากลัวไหมล่ะ
ไม่มีเคสที่ช่วยชีวิตได้เลยเหรอ
มีสิ แต่น้อยมากๆเลยล่ะ หลักๆต้องดูเวลากับปริมาณที่คนไข้กินเข้าไปถ้าน้อยกว่า10 มิลลิลิตร และล้างท้องได้ทันเวลาและห้ามเลือดได้ทันเวลา บวกกับความโชคดีของตัวเองนิดหน่อย อาจจะ ก็แค่อาจจะเท่านั้น แต่ก็ยังมีโอกาสรอดได้อยู่
iQIYI ชื่อแปลกซีรีส์ปัง วาไรตี้ดังได้ใจ
iQIYI。